อันนี้ นั่งกระเช้า เอ่อเก้าอี้เก้าอี้เรียกว่าเก้าอี้ เก้าอี้ลอยฟ้า Chairlift รู้สึกจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยมั้ง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเกาะกลางน้ำ Wat Niwetthammaprawat Chairlift นั่งได้ประมาณแปดคน เหมือนที่เขาคิชกูฏราชคฤห์อินเดีย อันนั้นเรียกว่าเก้าอี้กระเช้าญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเรียกว่า Chairlift ไม่ใช่ ropeway ropeway กระเช้าลอยฟ้า กระเช้าฟ้านี่ก็ นี่ นี่ ผู้ที่บังคับก็คือ สามเณร มีสองอัน คนไม่เยอะก็ใช้อันเดียวถ้าคนเยอะจะใช้สองอัน เรียกว่า เก้าอี้ลอยฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สามเณรบังคับเก่งมาก ผบ.ท่านผบ.เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วจะมีคนนั่งมา Wat Niwetthammaprawat นั่งได้ไปแปดมาแปด ข้างบนสามเณรบังคับ นั่นแหละ มาแล้ว มาแค่สี่คน ปื๊ด จบ